สวัสดีครับ ท่านสมาชิก ชมรมคนชอบหมี วันนั้นเราเล่น อ๋อ เราเล่นเวท โอเค เอ๊ะ เวทอะไรวะ เอ๊ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ สายฟ้า โอเค งงอะไรวะเนี่ย เธองงอะไร เราเล่นบุ๋งบุ๋งแล้วกัน จะไป ลูกซองบุ๋งบุ๋ง เอ้ย ไม่บุ๋งบุ๋งนี่ ลูกซองระเบิด บุ๋งบุ๋งบ้านมึงดิ <laughs> โอเค โอ้ย รองเท้าอันสุดท้าย ถือว่าสุดยอดแล้ว โอ้ย จะเปลี่ยนค้อนบ้างอ่ะ ไอ้นี่ก็ไม่เท่เลย ค้อนน้ำแข็งอ่ะ อันนี้คือน้ำแข็ง โอ้โห มึงขายเอา เอเย่นยังไงวะเนี่ย อยู่เวนเอ้ย เอาอันสุดท้ายแหละ ดีแล้ว <coughs> เป็นหวัดนะเนี่ย ไม่ใช่เป็นหวัดนะ ไม่ใช่เป็นหวัด ฝุ่นมันเยอะนะ ฝุ่นมันเยอะ เป็นหวัดก็ตายอ่ะ <laughs> แค่นั้นแหละ ฝุ่นเยอะชิบหายเลย ไม่ไหวแล้ว เป็นหวัดหรือเป็นฝุ่น เอาดีๆ น้องชาย 40 ขึ้นไป เราเน้นที่ 40 เลขที่มันสวยๆคือ 40 ที่จริงแล้วผมชอบเลขกะลี ผมจะเย็ดตูดกะลีทุกเมื่อ วันนี้เราเล่นสายแข็งแล้วกัน เอาความหนาวเป็นหลัก โอ้ เป็นหวัดอะ ไม่ใช่เป็นหลัก ผมเป็นหวัดตอนเนี้ย เริ่มไม่ไหวแล้ว ข้าต้องการเข้าด่านด่วน อาจจะมีเสียงรบกวนนะ ขออภัยนะ ช่วงนี้วัยรุ่นต้องการแดกส้นตีน ไปเลย ไอ้หมูปิ้ง หมูปิ้ง ไอ้หมูย่าง เอ้ย หมูปิ้ง หมูย่างมันก็ได้นะ สงบศึกกันเถอะวัยรุ่น อย่าต่อต้านกันเลย ต่อสู้กันเลย กูแต่งตัวกี่นาที 2 นาทีเหมือนเดิมเมื่อกี้นี้ มองไม่เห็น จงออกมาโลกแคปเทน ตั้งระเบิดไว้ด้วย เพื่อความแฟร์ เฮ้ย โอ้ย สายแข็ง สายแข็งต้องผงาด มาเลย หลบได้ โอ้อ้าวมันลามเบื่อ กูมึนด้วยไอเวน โอ้โอ้ยเหี้ย ระยะมันไกลกว่าเยอะ อุ้ยนิโก้ แย่แล้ว เอาจริงเหรอเนี่ย นี่เดี๋ยวพักไอ้ข้าจะแพ้ไอ้แก่ ไอ้แก่พันนี้เหรอ ทำไมกูตีลังกาไม่ได้มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย อย่าเล่า คันตูด อะไรกัดตูดเอ้ย <laughs> ไปเรื่อย พี่เป็นคนไปเรื่อย ยิงหัวมัน ระเบิดลูกโม่โอ้ย ไป เดี๋ยวไป ไป ไป สวย เดดไรส์ออกไปเลยแท่นบูชา ยิง ยิง ไอ้โครงกะโหลกไอ้ตัวกระดูกระเบิดยิง อย่า I S อะไรวะ ฮะเพื่อนต้องช่วยเพื่อนก่อน อย่างอื่นไว้ที่หลัง ต้องช่วยเพื่อนร่วมทีม เราคือพระเอกของงานอยู่แล้ว อย่าเล่าเพื่อนกูไม่โอ้โหมึงตีป้อมกูทีเดียวแตกไอ้เวน กูวิ่งแล้ว อุ้ยอู้ my god อย่าลืมดิ ไอ้เหี้ยแม่งหมาหมูไอ้เหี้ยไอ้หน้าหมา Excel S I S นี่ไงมาดิ โอ้โหแม่ง damage มันจริงทีแม่งขี้แตก เว้อ โอ้ย โอ้ไม่นะไม่จริงโอ้ สู้ยังไงวะ มึงโหดเกิน เมื่อกี้นี้ก็คือทั้งหมดแล้วนะครับ ทั้งหมดฝีมือที่กูจะเล่นได้ <laughs> ดูดิตีลังกาทีเดียวแม่งหนีใช้หลอดหนึ่งอ่ะไอ้ ห้องตาย มึงกะไม่ให้กูหลบเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โห มึงให้กูป้องกันอย่างเดียวใช่ไหม เน้นให้พี่ป้องกันคืองานของมึงเหรอเนี่ยเอาไปอย่าแบบโอ้โหไอ้เวน มึงก็โหดเกินไอ้นั่นน่ะ ออกมาระเบิดเวลา ระเบิดในใจฉันให้เธอไป เดี๋ยวข้าช่วยเองว้า โอ้ยอ้าวมันไรไส้ งามหมางามไส้ เฮ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้โหโอ้ยก็ไปแล้วก็จ้า Oh my gosh เป็นการต่อสู้ที่แลกเลือดจริงๆเอ้ย โดน I H I C I S N G ออกมา อย่าพึ่ง ต้องตื่นขึ้น เศร้าหลิน เศร้าหลินต้องสู้ต่อ ไอ้พวกนี้มันแข็งแกร่งมากเลยนะเนี่ย โดยเฉพาะไอ้คอนนะแม่งฟาดเอาฟาดเอาเหี้ยเป็ด เอา ชิบหายแล้ว อุ้ย เออ กูตาย กูเล่นมากูยังฆ่าใครไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> ตายไป3รอบ ยังไม่ได้ทำหายเลย โอ้ เสมอ แต่ว่าสกอร์เสมอนะ เหลือจะเชื่อว่ะ ไอ้เข้ เย็ดเป็ด สกอร์เสมอด้วย 9-9 โอ้ เราโดนนำซะแล้ว ตัวไผตัวมันอะเด้อ ออกมา เส้าหลิน เอาระเบิดน้ำแข็งไปกิน จงแข็งทุกที่ทุกเวลา เพราะเธอนั้นสายเหลือง ยา อีป้าจริง มาเลย ดวลปืนไหมล่ะ เข้ามา เอาเย็ดเป็ด ชิบหายแล้วกู มันไหลไส้แล้ว งามไส้แล้ว เฮ้ย ล็อกเลี่ยเฮ้ย ยังไงครับ ยังไงครับ ยังไงครับพี่ ยังไงครับ พี่มี ผมมีทักษะ ชิบหายแล้ว ทักษะบ้ามึงนี่ Excel ยิงมันดิ สวย ไฟฟ้า เหี้ย เร็วเข้า อีกนิดเดียว โอ้โห มึงลัดกูอี กูฆ่าได้ไหม <laughs> กูฆ่าไม่ได้ แม่งลัดกูอ่ะ เจ้าก็เป็นคนเลว ข้าเพิ่งเห็นคนเลวอย่างเจ้า ว้าว ไอ้เหี้ยนี่มึงไม่เอากะเอากูตายเลยนี่หว่าเนี่ย คือมึงจะเอาให้ได้ใช่ไหม เส้าหลิน ยิง โอ้โห โอ้โห อย่างสุด มาเลย อนาถาน นี่ อนาถานเต็มสุดท้าย อนาถาน โอ้ย ยิงนี่ ยิงนี่ โอ้โห ไม่ได้แดก เฮ้ย อะไร ระเบิดน้ำแข็ง เพื่อความแข็งแรง โอ้ย ปลดปล่อยลิมิตชีวิตเกินล้าน โอ้ย โอ้ my god เป็นการสามัคคีที่มีพลัง ไม่ได้การแล้ว วิ่งไปแล้ว ไม่ได้แล้ว เร็วเข้า อย่าตายนะ ขอร้อง อย่าตาย โอ้ เฉียดเฉียด โอ้โห มันเสียของ ไม่ได้ว่าเสียของเพราะละ ใครที่เข้ารับชม ฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ